สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่องตะวัน EP นี้เป็น EP ที่ 3 ของงวดวันที่ 1 สิงหาคม 68 นะครับ ซึ่งงวดนี้สลากก็จะออกตรงกับวันศุกร์ คลิปนี้เป็นเลขดับบนเลขดับล่างทั้งคลิปเลยนะครับ สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับบนทุกหลัก เป็นเลขที่ไม่น่ามาบน ให้มา 3 ตัวของแอดดาว ถ้าดูใน 2 งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้ง 2 งวดติด และให้ดับผ่านทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ทั้ง 2 งวด งวดล่าสุดให้ 971 ดับร้อยบน สลากออก 324 สามารถดับหลักร้อยบนผ่าน สำหรับงวดนี้แอดดาวให้ 150 ให้ 150 ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้น สูตรเดิมก็คือเลข 0 นะครับ ก็คือให้ 0 ดับร้อยบน ซึ่งเป็นสูตรแรกนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบน รอบนี้มาดูเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้น ของแอดชวโรด ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับหน่วยบนผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้ 8 ดับหน่วยบน 4 มาอยู่หน่วยบนสามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดชวโรด ให้ 4 ให้ 4 ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้น 4 ไม่น่ามาที่หลักหน่วยบน จากนั้นมาดูชุดดับ2ตัวล่างกันนะครับเป็นชุดดับ2ตัวล่างลดต้นทุน เป็นเลขดับไปและกลับของแอดชวโรด ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไป1งวดนะครับ ก็คืองวดวันที่1กรกฎาคมดับหลุดไป แต่ว่าในงวดล่าสุดก็สามารถดับล่างผ่านนะครับ ให้ดับผ่านทั้งหมดเลยนะครับให้ดับผ่านทุกชุด สำหรับวันนี้แอดชวโรจน์ให้ชุดดับ2ตัวล่างลดต้นทุน มีเลขดับ 35 53 36 63 37 73 56 65 57 75 67 76 นะครับ จากนั้นมาดูเลขดับกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับบนทุกหลัก ซึ่งสูตรนี้นะครับ เท่าที่แอดรู้เป็นสูตรที่ใช้กันมานานแล้วนะครับ ซึ่งเลขดับบนสูตรนี้ก็คือจะเอาหลักหน่วยรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 100 นะครับ นำมาเป็นเลขดับบนทุกหลัก งวดที่ผ่านมาให้ 8 ดับบนดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูใน2งวด ดับหลุดไป1งวดนะครับ ดับผ่านได้1งวด สำหรับงวดนี้ให้1ให้1ดับบนทุกหลัก รางวัลที่ 5 ครั้งที่ 100 ออก 241 761 นะครับ 1 มาอยู่หลักหน่วยจึงเป็นเลขดับบน จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับบน2สูตร ของแอดพ่อใหญ่คำแสง พร้อมทั้งให้เลขเด่นบนมา9ตัวนะครับ แต่สูตรดับจะมี2ตัว งวดที่ผ่านมาให้3กับ8ดับบน3ดุด3ดับหลุดไปนะครับ ส่วน8ดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง เพิ่งดับหลุดไป1งวดนะครับ งวดที่หลุดก็คืองวดล่าสุด สำหรับวันนี้แอดพ่อใหญ่คำแสง ให้0กับ4ให้0กับ4ดับบนทุกหลักนะครับ ให้ดับใน3ตัวบน หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก รอบนี้มาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ เป็นเลขดับล่างสายแข็ง ของแอด Jack เมืองกาญจน์ งวดที่ผ่านมาให้8ดับล่าง สลากรัฐบาลออก26สามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูในหลายๆงวดที่ผ่านมา เพิ่งดับล่างหลุดไป1งวดนะครับ ก็ถือว่าถ้าตามนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรที่เดินดีนะครับ สำหรับวันนี้แอด Jack เมืองกาญจน์ ให้0ให้0ดับล่างทุกหลัก ให้ดับใน2ตัวล่าง จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ เป็นเลขหลับสนิทล่างนะครับไม่น่ามาล่างของแอดนาคิโณ งวดที่ผ่านมาให้9ดับล่างสามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ11งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไป1งวดนะครับ งวดที่หลุดก็คืองวดวันที่1กรกฎาคม และก็สามารถดับผ่านได้10งวด สำหรับวันนี้แอดนาคิโณ ให้0ให้0ดับล่างทุกหลักนะครับ ให้0ดับหลับสนิทล่างไม่น่ามาล่าง จากนั้นมาดูเลขดับล่างกันนะครับ พร้อมตั้งให้เลขเด่นมานะครับ2ตัว แอดก็มองว่าเป็นเลขเด่นบนเลขเด่นล่างนะครับ ของแอดนกนะครับถ้าแอดอ่านชื่อผิดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมาให้8ดับล่างสามารถดับล่างผ่าน และก็ให้เข้า4บนนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังสามารถดับล่างผ่านได้ทุกงวดนะครับ ส่วนเลขเด่นก็มีเข้าบนบ้างเข้าล่างบ้างนะครับ ส่วนมากจะเข้าล่าง สำหรับงวดนี้ให้1ให้1ดับล่างทุกหลัก ส่วนเลขเด่น2ตัวมีเลขเด่น7กับ9 7กับ9นะครับ จากนั้นมาดูเลขดับล่างปี68กันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดเทพบันลือสูตรขั้นเทพ งวดที่ผ่านมาให้8ดับล่างสามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง สามารถดับล่างผ่านได้ทุกงวดนะครับยังไม่หลุด สำหรับวันนี้แอดเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ ให้ 3 ให้ 3 ดับล่างทุกหลัก 3 ไม่น่ามาที่หลัก 10 และหลักหน่วยล่างนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับปี 68 ของแอดเทพบรรลือ จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ ดาวคัดดิจิต ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอด by M ขมอฮอตเซียน งวดที่ผ่านมาให้0ดับล่าง สามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง สถิติย้อนหลัง ดับล่างผ่านมาแล้วทั้งหมด 9 งวด และหลุดไป 4 งวดนะครับ รวมเป็น 13 งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดเอ็มขมอฮอตเซียน ให้ 8 ให้ 8 ดับล่างทุกหลัก 8 ไม่ควรมาใน 2 ตัวล่าง สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP ที่ 3 มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้าไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ก็อยากให้ทุกท่านช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่วยสมัครสมาชิกของช่อง ช่วยสมัครเป็นสมาชิกของช่อง ช่วยคลิกปุ่มคำว่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ